ย่อหน้าหนึ่งภาพรวมสถานการณ์และข้อมูลลวงในโลกออนไลน์ในช่วงที่ผ่านมาโลกออนไลน์เกิดกระแสข่าวอ้างว่ามีการค้นพบเส้นทางลำเลียงคลังแสงจากฝั่งกัมพูชาขึ้นสู่พื้นที่ตาควายจนกลายเป็นประเด็นร้อนที่ผู้คนพูดถึงอย่างกว้างขวางแม้ข้อมูลส่วนใหญ่จะยังไม่ยืนยันแต่ก็สร้างความสนใจให้ประชาชนติดตามอย่างต่อเนื่องข่าวเช่นนี้มักเกิดจากการตีความภาพถ่ายดาวเทียมผิดบริบทหรือการแชร์ข้อมูลที่ถูกตัดต่อซึ่งนำไปสู่ความเข้าใจผิดได้ง่ายจุดสำคัญของการวิเคราะห์สถานการณ์เช่นนี้คือการตรวจสอบความถูกต้องของแหล่งข้อมูลไม่ใช่ การเชื่อข่าวในทันทีเพราะพื้นที่ชายแดนนั้นมักซับซ้อนทั้งภูมิประเทศป่าเขาเส้นทางเกษตรรวมถึงเส้นทางชุมชนเล็กๆที่อาจถูกเข้าใจผิดว่าเป็นทางลับทางลำเลียงได้ขณะเดียวกันหน่วยงานไทยเองก็มีการลาดตระเวนตามมาตรฐานความมั่นคงอยู่ตลอดทำให้ข่าวที่แพร่ในโซเชียลจึงถูกจับตาในฐานะข้อมูลที่ต้องตรวจสอบอย่างละเอียดมากกว่าจะถูกมองเป็นเรื่องจริงที่ยืนยันแล้วการวิเคราะห์จึงต้องมองทั้งมิติความปลอดภัยมิติข้อมูลผิดและมิติความเข้าใจของประชาชนที่อาจถูกกระตุ้นด้วยข่าวดราม่าย่อหน้าสองการตีความภาพถ่ายดาวเทียมและปัญหาข้อมูลไม่ครบหนึ่งในต้นตอที่ทำให้เกิดความเชื่อว่ามีเส้นทางลับลำเลียงอาวุธมาจากภาพถ่ายดาวเทียมที่เผยแพร่ในอินเทอร์เน็ตซึ่งถูกตีความว่าเป็นรอยทางของรถบรรทุกที่ใช้ขนยุทโธปกรณ์แต่ความจริงแล้วเส้นทางเช่นนั้นอาจเป็นเพียงทางชาวบ้านใช้ขนผลผลิตทางเกษตรหรือเส้นทางที่เกิดจากการตัดไม้เป็นช่วงๆตามฤดูกาลภูมิประเทศฝั่งตะวันตกของกัมพูชาและฝั่งไทยในแถบตาควายมีความเป็นภูเขาสูงสลับป่าเบญจพรรณทำให้มองจากมุมสูงอาจชวนให้เกิดความสับสนง่ายนักวิเคราะห์ภาพดาวเทียมมืออาชีพยังชี้ว่าหากจะระบุต้นทางปลายทางของเส้นลำเลียงอาวุธจึงต้องมีข้อมูลประกอบมากกว่าแค่ภาพถ่ายมาตรฐานการยืนยันต้องผ่านการตรวจสอบหลายขั้นทั้งชนิดรถความถี่การเคลื่อนย้ายข่าวกรองภาคสนามและหลักฐานพฤติกรรมในพื้นที่แต่ในกรณีนี้ข้อมูลที่แชร์กันขาดรายละเอียดสำคัญทั้งหมดจึงเข้าข่ายข้อมูลไม่ครบที่อาจสร้างความเข้าใจผิดและเหตุการณ์ตีความเกินจริงในโลกออนไลน์มากกว่าเป็นข้อเท็จจริงที่น่าเชื่อถือย่อหน้าสามป่าเขาตาควายกับบทบาทในพื้นที่ชายแดนพื้นที่ตาควายฝั่งชายแดนเป็นพื้นที่ที่ขึ้นชื่อเรื่องป่ารกทึบและสภาพภูมิประเทศที่ยากต่อการ เข้าถึงลักษณะเช่นนี้ทำให้เกิดการคาดเดามากมายว่าพื้นที่ลึกๆอาจมีฐานซ่อนเร้นบางอย่างแต่ในความเป็นจริงพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นเขตอุทยานเขตชุมชนและเขตเกษตรกรรมที่ชาวบ้านยังใช้ชีวิตตามปกติการพบเส้นทางดินหรือร่องรอยยานพาหนะจึงไม่ใช่หลักฐานของกิจกรรมทางทหารเสมอไปหลายครั้งเป็นเส้นทางที่เจ้าหน้าที่ป่าไม้ใช้ตรวจตราหรือเป็นเส้นทางของชาวบ้านที่เข้าไปเก็บของป่าตามฤดูกาลการคาดเดาผิดบริบทนำไปสู่การสร้างเรื่องราวเกินจริงได้ง่าย โดยเฉพาะเมื่อถูกแชร์ในโซเชียลแบบไม่มีการตรวจสอบแน่นอนว่าหน่วยงานไทยยังคงมีมาตรการเฝ้าระวังพื้นที่ชายแดนตามปกติแต่ไม่ได้หมายความว่ามีฐานทัพซ่อนเร้นอย่างที่ข่าวลือระบุการแยกแยะระหว่างข้อเท็จจริงกับความเชื่อในอินเทอร์เน็ตจึงเป็นสิ่งสำคัญมากโดยเฉพาะในเรื่องที่เกี่ยวกับความมั่นคงเพราะอาจทำให้ประชาชนตื่นตระหนกโดยไม่จำเป็นย่อหน้าสี่ข่าวลือเรื่องคลังแสงและความจริงที่ควรรู้ข่าวลือเกี่ยวกับคลังแสงเขมรกลายเป็นหนึ่งในเรื่องที่ถูกแชร์ซ้ำอย่างมากในช่วงนี้โดยมักมาพร้อมภาพดัดแปลงหรือคำบรรยายที่เติมแต่งความตื่นเต้นเพื่อให้ผู้คนแชร์มากขึ้นสำหรับยอดชมและยอดไลค์ในทางปฏิบัติ คลังแสงหรือยุทโธปกรณ์ของประเทศใดก็ตามจะถูกเก็บในพื้นที่ที่มีระบบความปลอดภัยสูงตามกฎหมายภายในของประเทศนั้นๆและไม่ใช่สิ่งที่ขนย้ายผ่านเส้นทางป่าเขาซึ่งตรวจสอบยากแถมเสี่ยงต่อการสูญหายหรือถูกปล้นระหว่างประเทศที่มีพรมแดนติดกันก็มักมีข้อตกลงด้านความมั่นคงและการประสานงานอยู่แล้วการสร้างเรื่องว่ามีการลำเลียงลับจึงเข้าข่ายข่าวลวงมากกว่าเป็นเรื่องจริงการวิเคราะห์สถานการณ์เช่นนี้ต้องพิจารณาปัจจัยหลายด้านทั้งกฎหมายระหว่างประเทศการปฏิบัติงานของหน่วยความมั่นคงและบริบทพื้นที่จริงไม่ใช่เชื่อข้อความที่ตัดมาทำคอนเทนต์เพียงไม่กี่ประโยค ข่าวลักษณะนี้จึงควรรับชมด้วยความระมัดระวังสูงสุดย่อหน้าห้าการทำงานของทหารไทยในพื้นที่ชายแดนเชิงมาตรฐานไม่ล้วงข้อมูลจริงหลายคนเข้าใจผิดว่าทหารไทยถูกตบตาจากข่าวที่แชร์กันแต่ในความเป็นจริงหน่วยงานความมั่นคงของไทยมีระบบลาดตระเวนตามวงรอบตรวจสอบเส้นทางเสี่ยงจุดผ่านแดนธรรมชาติและประสานกับฝ่ายท้องถิ่นอย่างสม่ำเสมอสิ่งเหล่านี้เป็นการทำงานตามมาตรฐานสากลในพื้นที่ชายแดนที่มีความอ่อนไหวข่าวลือที่กล่าวหาว่าทหารไทยถูกหลอกมักเกิดจากการขาดความเข้าใจในกระบวนการ ทำงานเพราะผู้คนคาดหวังว่าเจ้าหน้าที่ต้องเห็นทุกสิ่งตลอดเวลาแต่ความจริงคือการทำงานในป่าเขาต้องอาศัยอุปกรณ์เฉพาะทางและแผนงานระยะยาวไม่ใช่เฝ้าจุดเดิมตลอดทั้งปีการโยงว่าเจ้าหน้าที่ถูกหลอกหรือถูกตบตาโดยไม่มีหลักฐานจึงไม่ยุติธรรมและอาจทำให้เกิดความเข้าใจผิดต่อบุคลากรที่ปฏิบัติงานจริงในพื้นที่การวิพากษ์ข่าวที่แชร์ในอินเทอร์เน็ตจึงต้องตั้งอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงมากกว่าการตีความตามอารมณ์ย่อหน้าหกเส้นทางลำเลียงในข่าวลือกับสภาพจริงของพื้นที่พื้นที่ที่ถูกกล่าวถึงในข่าวลือส่วนใหญ่เป็นเส้นทางที่ชาวบ้านใช้เดินทางระหว่างหมู่บ้านหรือเป็นทางเกษตรที่ใช้ขนพืชผลตามฤดูกาลบางช่วงเป็นทางดินบางช่วงเป็นทางหินมีลักษณะคดเคี้ยวตามภูเขาทำให้ถูกเข้าใจผิดว่ามีการใช้เคลื่อนย้ายยุทโธปกรณ์หนักทั้งที่ในความเป็นจริงทางลักษณะนี้ไม่เหมาะสมต่อการขนย้ายอุปกรณ์หนักจำนวนมากเลยหลายครั้งมีการนำภาพรถบรรทุกไม่ทราบสัญชาติจากอินเทอร์เน็ตมาอ้างว่าเป็นหลักฐานทั้งที่เป็นคนละพื้นที่บางรูปถ่ายมาจากประเทศอื่นด้วยซ้ำการตรวจสอบแหล่งที่มาของภาพจึงสำคัญอย่างมากการเชื่อข้อมูลผิดอาจทำให้เกิดความตึงเครียดที่ไม่ จำเป็นในสังคมโดยเฉพาะเมื่อเป็นประเด็นด้านความมั่นคงที่ประชาชนอ่อนไหวต่อการรับข่าวย่อหน้าเจ็ดความซับซ้อนของข่าวชายแดนในโซเชียลยุคปัจจุบันข่าวเกี่ยวกับชายแดนเป็นหมวดที่ถูกนำไปสร้างคอนเทนต์มากที่สุด เพราะเพิ่มผู้ชมได้ง่ายและชวนให้เกิดอารมณ์ร่วมแต่ปัญหาคือข่าวส่วนใหญ่มักถูกขยายให้เกินจริงแม้แต่รายละเอียดเล็กน้อยเช่นเสียงยานพาหนะในป่าก็ถูกตีความว่าเป็นเสียงขบวนลำเลียงอาวุธบางครั้งการถ่ายวิดีโอในป่าโดยไม่ระบุพิกัดถูกใส่คำบรรยายเกินจริงเพื่อเพิ่มยอดไลค์นี่คือความท้าทายของยุคข้อมูลล้นเกินที่ประ ประชาชนต้องใช้วิจารณญาณมากขึ้นการรับข่าวลักษณะนี้โดยไม่ตรวจสอบอาจทำให้เกิดความกลัวหรือความเข้าใจผิดต่อประเทศเพื่อนบ้านซึ่งไม่เป็นผลดีต่อบรรยากาศความร่วมมือในภูมิภาคอาเซียน ดังนั้นจึงจำเป็นต้องสร้างความเข้าใจว่าข่าวชายแดนโดยมากต้องผ่านการตรวจสอบหลายชั้นไม่ใช่เชื่อทันทีเมื่อเห็นเนื้อหาบนโซเชียลย่อหน้า แปด ความร่วมมือไทยกัมพูชาในด้านความมั่นคงข้อมูลทั่วไปประเทศไทยและกัมพูชามีความร่วมมือด้านความมั่นคงมายาวนานทั้งในด้านการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติการจัดระเบียบพื้นที่ชายแดนและการแลกเปลี่ยนค่ะ ข้อมูลระดับหน่วยงานความร่วมมือเช่นนี้ทำให้ทั้งสองประเทศสามารถจัดการเหตุการณ์ผิดปกติได้อย่างรวดเร็วและมีระบบการแชร์ข่าวที่เป็นเท็จเกี่ยวกับคลังแสงลับหรือเส้นทางลำเลียงอาวุธจึงอาจส่งผลต่อความเข้าใจของประชาชนทั้งสองฝ่ายซึ่งเป็นสิ่งที่ทั้งไทยและกัมพูชาต้องการหลีกเลี่ยงการสร้างภาพว่ามีความตึงเครียดทางการทหารทั้งที่ไม่มีมักเกิดจากการขยายข่าวที่ไม่ผ่านการตรวจสอบเมื่อเข้าใจโครงสร้างความร่วมมือจริงๆจะเห็นว่าทั้งสองประเทศทำงานร่วมกันมากกว่าที่ประชาชนคิดซึ่งเป็นผลดีต่อความสงบในพื้นที่และเศรษฐ นียภาพระยะยาวของภูมิภาคย่อหน้า เก้า การวิเคราะห์ข่าวลวงและการสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องสิ่งสำคัญที่สุดเมื่อพบข่าวแนวค้นพบพิกัดเส้นทางลับหรือฐานทัพซ่อนเร้นคือการตั้งคำถามว่าข้อมูลนั้นมีหลักฐานเชิงรูปธรรมเพียงพอหรือไม่เช่นมีภาพที่ตรวจสอบย้อนกลับได้หรือไม่มีการยืนยันจากหน่วยงานกลางหรือไม่ หรือเป็นเพียงข้อความที่ถูกแชร์ซ้ำๆโดยไม่รู้ที่มาการวิเคราะห์ที่ดีต้องอาศัยหลักฐานหลายมิติไม่ใช่ภาพเดียวหรือวิดีโอไม่กี่วินาทีข่าวลักษณะนี้จึงควรจัดอยู่ในหมวดข่าวลวงด้านความมั่นคงที่ควรตรวจสอบอย.ห้างเคร่งครัดการให้ข้อมูลที่ถูกต้องและไม่เพิ่มอารมณ์ความตื่นตระหนกคือหัวใจของการสื่อสารสาธารณะในประเด็นนี้เพราะหากปล่อยให้ข่าวผิดแพร่หลายอาจนำไปสู่ความเข้าใจผิดเกี่ยวกับประเทศเพื่อนบ้านและสร้างบรรยากาศไม่ดีในสังคมไทยเองด้วยย่อหน้าสิบสรุปภาพรวมและสิ่งที่ประชาชนควรระวังจากการวิเคราะห์ทั้งหมดจะเห็นได้ว่าข่าวรู้พิกัดแล้ว เส้นทางลำเลียงคลังแสงเขมรเป็นเพียงการแชร์ข้อมูลที่ขาดหลักฐานขาดบริบทและถูกตีความเกินจริงในโลกออนไลน์ซึ่งเสี่ยงต่อการทำให้ประชาชนเชื่อในเหตุการณ์ที่ไม่เกิดขึ้นจริงพื้นที่ชายแดนจริงมีทั้งชุมชนหน่วยงานความมั่นคงและธรรมชาติที่ซับซ้อนซึ่งยากต่อการสรุปจากภาพเพียงไม่กี่ภาพการรับข่าวลักษณะนี้จึงต้องใช้ความระมัดระวังอย่างมากขณะเดียวกันเราควรให้ความสำคัญกับความร่วมมือของประเทศในอาเซียนซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญของสันติภาพในภูมิภาคการติดตามข่าวควรอยู่บนพื้นฐานของข้อมูลจริงไม่ใช่ข่าวลวงที่สร้างขึ้นเพื่อกระตุ้นความตื่นเต้นเท่านั้นหากประชาชนมีทักษะการกลั่นกรองข้อมูลมากขึ้นสังคมจะแข็งแรงขึ้นและจะลดโอกาสถูกข่าวผิดบิดเบือนจนกลายเป็นความเชื่อที่แพร่หลาย